คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตอนนี้ทางผู้ที่สื่อสารนี่บอกว่าอยากให้ผู้ชายจับ แต่ปู่นั้น ก็บอกว่า
อยากจะ จริงๆแล้วคุย
คุยกับปู่
บอกว่า ไม่ให้จับ ตอนนี้อาจารย์ชัยก็จะขอ
ก็ขอขมากันละกันสิ่งใดที่ วันนี้
ใครมาก็อยากให้ผู้หญิงจับครับ
ขอขมา
เพราะว่าผู้ชายจับ
โดยที่เทวาเทวดาทั้งสิบหกชั้น พระยมพระ ท่านท้าวเวสสุวรรณท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬหก ท้าวกุเวราชท้าวทศรถท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ วันนี้ ลูกหลาน ได้มาขอความหวังซึ่งความหวังครั้งนี้ไม่ให้ท่านทั้งทั้งหลายได้งมงายแต่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการที่ทุกท่านทุกคน ปู่จะขอคนละลูกเท่านั้นเอง ปู่จะหยิบลูกหนึ่ง นะ บอสโจจะหยิบลูกหนึ่งอุ๋งอิ๋งจะหยิบลูกหนึ่งส่วนจะประกบกันยังไงก็ก็แล้วแต่ ขอเป็นแค่นั้น
นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นขอทำความเข้าใจครับ
หมอลำหมอลำสาวน้อยเพชร
บ้านแพงนะครับหมอลำสาวน้อยไม่แพงแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโบแมนเจ้าพ่อเจ้าแม่บอกหวยเด้อ เราคือศิลปิน นะครับเราคือศิลปินให้พี่น้องฟังไว้ให้ดี นะครับ ที่เรามาจับครั้งนี้นะที่แรกมาสิบริจับหรอกครับแต่ว่าก็ได้ว่าเดี๋ยวเตปูพ่อมาหอดผู้ซื้อกับแม่นี่ผมบอกว่าน้องจับสองครั้งแล้วนะครับก็เรียกว่านะครับให้ผู้ชายจับผมก็ว่ากล้าจับครับ วันนี้คำตัดสินสุดท้ายปูวาทยาศาคือจับ รวมกับน้องอุ๋งอิงคนละลูกเป็นสามลูกนะครับ แล้วการจับครั้งนี้นะครับพี่น้องครับถือว่า พี่น้อง นะครับเป็นการเสี่ยงดวงเสี่ยงทายพี่น้องครับถ้าเป็นซื้อครับเบาๆเผาๆเด้อ นะครับ อันนี้บอกกับลูกอยู่ตลอดสมมติว่าไม่ถูกงวดนี้ ยังสิเกิดขึ้นกับห้องห้องสิบ่ถือค้อนเขาบอก เพราะว่าเพื่อนให้ถูกมาสองครั้งแล้วเนาะครั้งนี้ถูกก็ถูกพี่น้องเขาบ่ว่ากันเนาะ ครับบ่ว่ากันหรือสิให้ลูกหลานจับครับ ให้จับบ่ครับ ฉันจับฉันบ่ถือบ่จะว่ากันเด้อ ครับให้ฮักอุ๋งอิงให้ฮักนุ่มโจให้ฮักสาวน้อยแพงตลอดไปเด้อ นั่นถือบ่ถือกันให้ติดตามให้ฮักแพงกันคือเก่าเด้อ อย่าลืมครับเมื่ออื่นเศร้าผมฝากขอฝากอีกในผลงานของน้องอุ๋งอิงครับเก้าโมงเช้าพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ยูทูบสาวน้อยแพงหนึ่งแสนกว่าคนชมสดๆในตอนนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นคนชมสดๆที่ยูทูบช่องสาวน้อยแล้วก็พี่น้องในยูนี่เกือบหมื่นคนนะครับฝากพี่น้องมื้ออื่นเก้าโมงเช้าขอคนละแชร์เด้อ ผลงานเพลงใหม่อุ๋งอิงผลงานเพลงเลือกเขาสายผู้ใดแชร์ก็ขอให้รวยให้ถูกถูกรวยให้ถูกหวยเด้อ ผลงานเพลงใหม่น้องอุ๋งอิงครับแล้วก็เพลงใหม่ของพ่ออุ๋งอิงวัดโจครับประมาณสิบเดือนครับทุกแบบว่าเท่กับฝากน้ำเด้อเด้อ เอาไปสิ
ครับมอบให้ปู
ปูครับจับก่อน ผมก็บอกกล้าที่กัน ปูปูก็เลยบอกว่าให้จับคนละลูกนะครับ เอามือให้ดีนะครับพี่น้องตาดีได้ตาได้เสีย อย่าคิดอะไรเด้อเอาลูกแรกครับผม
ขอความบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าทำผิดอะไรไป จะใส่กรรมใส่เวรของข้าพเจ้าขอเลขเดียวเท่านั้นเอง
หันมาตั้งปีนะพ่อหันมาตั้งปีนะ หกหก หก หกตั้งตั้งนะพ่อตั้ง
เลขหกครับ เพื่อนมาหกกับเก้ากับตัวเดียวกันพ่อแม่บอก
หันมาตั้งปีนั่นเด้อ ส่งมันมานั่นจะเด้อ ให้เรื่องมาน้ำกันจัดทุกคนเด้อ เก็บ เฮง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  รุ่นใส่รถตู้
เลขสอง
อันนี้ปู่ไม่ได้มักโลภนะปู่ขอร้อง ขอร้อง
อ่าทุกคนถอยไปที่รถแห่
จะให้เลขตัวเดิมเป๊ะเลย
ทุกคนถอยไปที่รถแห่
ต้องขับรถตู้แล้วก็
ถอยไปที่รถแห่ มาถวาย
สองห้าจ้าหกเลขตัวเก้าเลขตัวเก้าสองห้าเลขตัวเดิม
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะดื่มทุกวันเนาะค่ะขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะแอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะต้องได้กินกาแฟแอดก็กินตัวนี้นะคะจะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะอยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะนี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ